สนูท้าสวีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันกับการนั่งคุยเรื่อง TD ANIME แล้วกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้จะไม่ได้มาพูดถึง map ไหนเป็นพิเศษนะ จะมาพูดถึงปัญหาที่ผมเจอนะ ซึ่งปัญหาที่ผมเจอเนี่ยผมเล่นณปัจจุบันอยู่สอง map ซึ่งผมไม่ทราบว่า map ที่เป็นอ่าอย่างเช่น Anime Defender หรือ map อื่นๆ Anime World อะไรเงี้ยอาจจะไม่มีปัญหาตรงนี้เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้เล่นนะปัจจุบันแล้ว ซึ่งสิ่งที่จะมาพูดวันนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ Anime Crossover และ Anime Last Stand นะครับ ว่าปัญหาที่ผมเจอตอนที่ผมเล่นเนี่ยมันคืออะไร ซึ่งมันจะมีคนผ่านได้กับคนที่ผ่านไม่ได้ เราจะมานั่งถกเถียงกันเรื่องนี้กันนะครับ กับความยากของเกม ซึ่งผมแค่อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ ผมแค่มองว่าอันนี้มันเป็นปัญหาที่เกม ที ดี ณ ปัจจุบันเนี่ยทุกเกมอาจจะต้องเจอ แต่ถ้าเกมไหนมันไม่ได้ทำแบบนั้น มันจะไม่มีปัญหาอะไรครับ แต่ว่าเกมซะส่วนใหญ่ถ้า balance มาไม่ดีหรือแบบทำออกมาแล้วแบบว่า ทำให้เกมมันสูญเสียสมดุลเนี่ย มักจะเกิดจากปัญหานี้ อันนี้คือความคิดของผมนะครับ คือผมจะเริ่มจากอันนี้ก่อน ผมจะอธิบายศัพท์ที่ผมเข้าใจก่อนนะครับ อันนี้คือผมเข้าใจ ส่วนตัวคนเดียวนะ คือคำว่า pool ครับ pool คืออะไร pool คือเหมือนมันเป็นศัพท์ที่เอาไว้อ่าอ่าเดี๋ยวผมทำให้เห็นภาพแล้วกัน สมมุติว่า pool หนึ่ง pool เนี่ยมีตัวละครในเกมนะ ตัวละครในเกมทั้งหมดเลย unit นะครับ สมมติ Anime Last Stand Anime Crossover มี หนึ่งร้อย ตัวนะครับ unit หนึ่งร้อย ตัวอยู่ในสระสระนี้มันคือสระน้ำเนาะคือทุกคนมองให้เป็นสระน้ำแล้วกันผมใส่สีฟ้า เนี่ยมันคือสระน้ำนะครับ แล้วสระน้ำหนึ่งร้อย ตัวเนี้ยมันจะสามารถหยิบออกไปใช้ณคอนเทนต์ใดๆในเกมได้บ้าง นะครับ ซึ่งณปัจจุบันทั้งสองเกมเลยไม่ว่าจะเป็น Anime Crossover หรือ Anime Last Stand ที่ผมเจอมาคือ อ่าการดึงออกมา อ่ะอันนี้ pool ใช่ไหม อันนี้คือ unit ตัวละคร อันนี้ pool ใช่ไหมอ่ะสมมุติผมเรียกว่ามันเป็นว่า pool หนึ่ง อ่ะสระน้ำสระสระแรก อันนี้สระของ pool หนึ่งนะ แล้วผมก็เขียนอันนี้สระของ pool สอง อ่ะ สระสระอันที่สอง อันนี้คือตัวละครหนึ่งร้อย unit นะครับหนึ่งร้อยตัว ตัวละครหนึ่งร้อยตัวเนี่ยจะสามารถดึงมาในสองสองสระเนี้ยเอาไปใช้งานแตกต่างกันได้มากน้อยแค่ไหน ยกแต่ปัญหาที่ผมเจอเนี่ยผมกะจะยกตัวอย่างก่อนแต่ว่าผมขออนุญาตพูดก่อนเลยก็แล้วกันว่าณปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็น Last Stand หรือ Crossover หนึ่งร้อย unit เนี่ย ดึงมาในสระแรกเนี่ยได้สองตัวทุกคน มันน้อยไหม ในหนึ่งร้อยดึงได้มาสองตัว น้อยมากนะอย่างเช่น pool สองอะ pool สองอะดึงได้มา สามตัวในหนึ่งร้อย คืออันนี้มันน้อยมากคือ choice ในการเล่นของเรามันน้อยมากครับ อ่าอันเนี้ยพอจะเห็นภาพไหมสมมติว่าคอนเทนต์ที่เราจะไปลงเนี่ย story อ่ะเราไปลง story Story นะครับ ผมขีดไว้เลย Story อ่ะ เนี่ย เราไปลง Story แล้ว Story เนี่ย มันจะบังคับให้เราเลือกเนาะว่าเราจะเอาตัวละครตัวไหนไปลงได้บ้าง เพื่อนๆก็ต้องนั่งวิเคราะห์ว่าเอ้ยตัวนี้ตัวนั้นตัวนั้น สุดท้ายแล้วอ่ะเกมอ่ะมัน fix ให้เราเนี่ยสามารถใช้ได้แค่ pool หนึ่งคือ สอง ตัวเท่านั้น ทั้งที่ในเกมเนี่ยมันมีตัวละคร หนึ่งร้อย ตัว เข้าใจไหมฮะ เออ อันเนี้ยผมว่าการจัดการของเกมเนี่ยมันไม่ balance อย่างเช่น อ่ะ ไม่ใช่ story ก็ได้ ไปลงอ่า challenge นะไม่เอาเอา raid ดีกว่า สั้นกว่านะครับ อ่ะ ลง raid หนึ่งร้อย unit เราดึงมา เราเราคิดคำนวณแล้วว่าตัวละครตัวไหนลงได้บ้าง ดึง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 มา สุดท้ายคือใน pool สองอ่ะ raid เขาบอกว่าต้องเอาไปใช้ใน pool สองก็คือสระที่สองสระแรกเนี่ย มันสำหรับ story สระที่สองเนี่ย เราสามารถดึงตัวละครหนึ่งร้อย unit มาได้แค่สามตัว แต่ทั้งเกมอ่ะมันมีหนึ่งร้อยตัว แต่ใช้ได้แค่สามตัว นั่นแหละปัญหาหลักของที่ผมเจอเลยคือ ตัวเลือกใน pool pool หนึ่งอ่ะมันน้อยเกินไป ซึ่งในหนึ่งในหนึ่งสระเนี่ยครับ มันต้องมีความหลากหลายด้วย อย่างเช่น กรณีของการที่ตัวละครอันนี้คือเป็นเป็นวงเล็บนะ เป็นวงเล็บขึ้นมา ตัวละครที่ง่ายนะครับ ปานกลางนะครับ แล้วก็ยากนะ คือมันจะต้องมี choice อย่างนี้ให้ผู้เล่นสามารถเลือกได้ มาลมแบบว่าทุกคนเวลาเล่นเกมเนี่ยมันจะมี choice ง่ายปานกลางยากถูกไหมครับ อ่ะ ซึ่งสมมุติว่าถ้าด่านด่านหนึ่ง story หรือ raid ที่เราไปลงเนี่ย มันไม่มี choice อย่างเงี้ยให้เราเลือกอ่ะ มันเท่ากับว่า balance มันจะเสียนะครับ คือถ้าเข้าไปง่ายแล้วก็คือสมมติคุณมี buff โหดเลย ตัวละคร meta ผมจะไม่พูดถึงเรื่อง meta ซะส่วนใหญ่ เพราะว่าอันเนี้ยเป็นหัวข้อหลักที่ถกเถียงกัน เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่อ่ามันเป็นเนี่ยครับ อ่ะผมเขียนว่า meta แล้วกัน คือ meta เนี่ยมันเป็นปัญหาหลักเลยคือทุกเกมมันเป็นอยู่แล้วครับ ทุกเกมมันเป็นมันมันเป็นอยู่แล้ว meta เนี่ยทุกเกมมันสามารถใช้ได้อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น MOBA หรือเกมอะไรก็ตามแต่ มันต้องมี meta อยู่แล้ว meta คือตัวละครที่มันเก่งครับ เก่งใน patch นี้สามารถหยิบมาใช้ได้ทุก content หรืออะไรก็ตามแต่เล่นแล้ว win rate ชนะ หนึ่งร้อย อันนั้นคือ meta ซึ่งผมจะไม่พูดเรื่องนี้ คือเรื่องนี้ครับ มันเป็นเรื่องที่ทุกเกมปัญหาส่วนใหญ่ต้องเจอว่าเฮ้ยตัวละครใหม่ๆเข้ามา เอาเอาใน ที ดี ของเราเลยก็ได้ ตัวละครใหม่ๆเข้ามาส่วนใหญ่มันจะเป็น meta มันจะมี สองอย่างเลยคือ ตัวเก่าที่ buff เข้ามาเก่งมาก กับตัวละครใหม่เข้ามาแล้วเก่งจัด เข้าใจไหมฮะ แต่ผมจะไม่ได้พูดถึงเรื่อง meta คือ meta เนี่ยใครเล่นก็เก่ง คนเล่นใครได้ไปก็เก่ง แต่ประเด็นเนี่ยคือผมเนี่ยจะมาพูดถึงเรื่องที่ผมเพิ่งคุยไปข้างล่างเนี่ยครับ ว่าเฮ้ยปัญหานะปัจจุบันอย่างเช่น อันนี้ผมขึ้นหน้าใหม่เลยนะ ผมขึ้นหน้าใหม่เลยนะ อ่า อย่างเช่นผมยกตัวอย่างเลย กรณีของ crossover นะครับ crossover ใครที่เล่นจะรู้กันดี คนที่เล่นผ่านผมบอกแล้วมันมีครับ มันมีวิธีเล่นอยู่ แต่ตัวละครที่จะเล่นได้มันน้อยเกินไปครับ เข้าใจไหมฮะ ขณะที่เกมอ่ะอ่ะสมมุติเลยของ crossover unit นะครับ ในสระนะครับ unit ในสระมีอยู่ ห้าสิบ ตัว raid ล่าสุดนะครับ patch ล่าสุดที่เป็น raid เนี่ยครับ raid นะ raid raid ระดับ extreme not a hell นะ คือใครเล่นมาจะรู้ not a hell ไม่ใช่ระดับคือในใน crossover ครับ มันจะมีความยากนะครับ แบบว่าเป็น normal hard extreme แล้วก็ hell นะครับ extreme เนี่ยเกือบยากสุด ใครเล่น Last Stand มันคือ nightmare ครับนะ อ่า เนี่ยครับ raid extreme patch ล่าสุด อ่ะ มีตัวละครอยู่ ห้าสิบ ตัว มีสระอยู่สองสระก็คือสระ pool หนึ่งกับ pool สองอย่างที่ผมบอกไป อ่ะ คือสามารถเลือกใช้ได้ เอ่อ เราดึงมาสระหนึ่งแล้วกัน เอาสระเดียว เอาเป็นสระ pool หนึ่งอ่ะสระที่หนึ่งนะครับ คือเวลาเราหยิบมาเลือกใช้เนี่ย ณ ปัจจุบัน crossover เนี่ย หยิบได้ไม่เกิน ห้า ตัวครับ บอกไว้เลย ห้า ตัว เขาบอกว่าผ่านได้พี่ แต่ทรัพยากรใช้สูง เท่ากับว่าตัวเกมเนี่ย fix ให้เรามีแค่โหมดโหมดเดียวก็คือโหมด hard เท่านั้น หมายถึงว่าไม่ใช่เกี่ยวกับโหมดในเกมนะ แต่หมายถึงว่าวิธีการที่จะลงให้ผ่านโดยใช้ตัวละครได้หลาย ๆ ตัว ภายใน ห้า ตัวเนี้ย ส่วนใหญ่จะต้อง hard ซะด้วยซ้ำจริง ๆ ตัวละครที่ใช้ได้มันน้อยกว่านี้อีกครับ ประมาณ สามถึงสี่ ตัว แต่ผมเอามา ห้า ตัว น้อง ๆ หลายๆคนบอกโอ้ยเล่นได้ แปลว่าน้อง ๆ คนนั้นเขาอาจจะเป็นระดับ hard แล้วก็ได้เข้าใจปะคือแบบฝีมือช่ำชอง อันนี้ลองคิดดูว่าถ้าเป็นผู้เล่น casual เข้ามาแบบ general เข้ามาเล่นเกมชิวๆเขาไม่ได้แบบ hardcore gamer ขนาดนั้น แปลว่าผู้เล่นทั่วไปจะไม่สามารถเข้ามาเล่นเกมนี้ได้เลย คือแบบมือใหม่กากบาทได้เลยว่าไม่สามารถเข้ามาได้ แต่ถ้าคนที่เล่นจนเจนประสบการณ์แล้วเทพแล้ว มันเป็นทุกเกมนะครับ คนที่เทพแล้วเล่นมานานแล้วอะไรเงี้ยมันจะผ่านเข้าใจไหมฮะ แต่คนที่เข้ามาใหม่เนี่ยสุดท้ายแล้วมันจะท้อไป ดูได้จากจำนวนตัวเลขเลยว่าเกมคนเล่นลดน้อยลงเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือมันดึงมาเล่นได้ไม่กี่ตัวเองนะ มันไม่เหมือน content story แรก ๆ ที่หยิบตัวนู้นตัวนั้นมาลองเล่นได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเค ต่อมาในกรณีของเคสของ Last Stand นะครับ Last Stand อ่ะ คลิปนี้มันจริงจังนิดนึงนะ ใครแบบหัวสมองจะระเบิดแล้วผมว่าผมขอโทษเลยครับ Last Stand patch ใหม่โลกสองครับ ที่เข้ามาปรับความยากให้ยากขึ้น แล้ว เอ่อมียกตัวอย่างอันเดียวกันเลย มีตัวละคร ห้าสิบ ตัว story ดันธาตุ ดันธาตุธาตุ อ่ะ ผมขีดเส้นใต้ไว้ปึ๊บปึ๊บ อย่างนี้ จาก ห้าสิบ ตัวนำมาลง story ระดับยากเนี่ย ได้กี่ตัว ถูกไหมฮะ ได้กี่ตัว แล้วจำเป็นต้องพึ่ง buff ขนาดไหน คนที่สุ่มไม่ได้ buff โชคไม่ดี เท่ากับเล่นเกมนี้ไม่ได้ ถูกไหมฮะ หรือจนกระทั่งไปสามารถไปแบกคนอื่นได้ ก็ต้องมี buff โหด ถูกไหมครับ สิ่งสิ่งนี้มันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าเกมสองเกมนี้พบปัญหาเดียวกันเลยก็คือ เขาไม่สามารถดึง ห้าสิบเนี้ยแยกออกมาเป็นอีกสระหนึ่งอ่ะหมายถึงว่าทำสระใหม่ทำสระน้ำใหม่ แยกออกมาให้มันแบบเออห้าสิบนะ story สามารถลงได้สักอ่าสิบสองตัวเนี้ยมีทั้งตัวหายากตัวหาง่าย และระดับปานกลาง ง่ายปานกลางยากด้วย คือมันมี choice ให้เลือกครับ สมมติว่าตัวละครมันหาง่าย เอาลงมาเล่นผ่านได้ แต่ความยากก็จะทวีคูณ คือการวางตัวการอะไรอย่างเงี้ย mechanic การเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะมีให้เลือกได้ว่า เอ้ย คุณจะเล่นแบบไหน แต่ถ้าตัวละครที่มันเป็นแบบ เฮ้ย หาง่าย เป็น meta เลย คุณเอามาหยิบวางสองตัว คุณเล่นได้แล้ว สบายๆ นะครับ ดันธาตุเหมือนกัน ตัวไหนเล่นได้บ้าง ตัวเก่าเล่นได้ไหม มีการ buff อะไรเกิดขึ้นไหม หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือยกตัวอย่างนะ แต่ของจริงเนี่ย story เนี่ย มันบังคับอยู่แค่ประมาณ สามถึงสี่ ตัวเท่านั้นอะทั้งที่ในเกมมันมี ห้าสิบ ตัว คือในเกมมันมี ห้าสิบ ตัวนะครับ ในสระเนี้ยสามารถดึงมาใช้ในส่วนของตรงอื่นตรงอื่นได้อะแต่ณปัจจุบันเนี่ยธาตุเนี่ยลงได้กี่ตัวธาตุมันมีเกี่ยวกับเรื่องของธาตุเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ผมบอกเลยนะแม่งไม่ได้เกี่ยวข้องขนาดนั้น หากคุณอันนี้คือของ Last Stand นะ ไม่มี buff ลุงนะครับ มันเลยทำให้ผมรู้สึกว่า อันเนี้ยเป็นข้อเสียณปัจจุบันที่ผมไม่อยากให้ map อื่นๆพลาด หรืออะไรก็ตามแต่ที่มันจะมาเปิดเพิ่มเติม มันเป็นปัญหาหลักเลยครับ กับการที่ไม่สามารถ balance เกมได้อะคือไม่สามารถ balance ได้ว่า เฮ้ย คอนเทนต์นี้ตัวละครตัวนี้เอามาใช้ได้ ผมจะยกตัวอย่างสิ่งที่มันเป็นแบบ the best ให้ฟังเลย ของตำนานอย่าง เอ เอ นะครับ เอ เอ เนี่ยฮาโลวีนเนี่ย ผมเคยลงแล้วจากประสบการณ์ตัวละครหลาย ๆ ตัวนะครับ ที่หาง่ายอย่างเช่นตัว Battle Pass ตัว บี พี นะครับ ทั้ง บี พี สิบห้า และ บี พี ห้าสิบ สามารถลงฮาโลวีนได้นะครับ หรือตัวละครหลาย ๆ ตัวที่มี skin ฮาโลวีนก็สามารถลงได้ หรือตัว meta อย่าง patch ใหม่ไม่ใช่ตัว Battle Pass ตัว meta ที่สุ่มได้จากตู้ meta Fate ถ้าใครเล่นจะรู้เลย meta Fate Phase หลาย ๆ ตัวสามารถนำไปลงฮาโลวีนได้ หรือย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ก็คือ patch ก่อนหน้านี้ ก็สามารถลงได้ คือมันจะลงยากเฉพาะแบบ patch เก่า ๆ เลยแบบโอมากๆ แบบแบบแบบเก่ามากอะ โออะคือมันยังลงผ่านนะ แต่มันยากครับ คือมันมี choice ให้ผู้เล่นเลือกเยอะมากๆ ว่าคุณอยากเล่นสบาย คุณอยากเล่นตัวอวย หรือคุณอยากเล่นตัวเก่า แต่มันก็จะมีกรณีที่ไม่สามารถเล่นได้ คือแบบไม่สามารถเล่นได้ก็คือกากบาท อันเนี้ย คือมันจะมีกรณีที่แบบว่า คุณไม่เอาตัวเก่าเก่าเก่าจนแบบไม่อัปเดตแล้วมาเล่นอ่ะ มันอาจจะไม่สามารถเล่นได้ เพราะว่ามันเก่าเกินไปแล้ว อันนี้พอเข้าใจได้ เข้าใจไหมฮะ แต่เห็นไหม คือตัวเลือกของ choice ในการเล่นอ่ะมันมีเยอะมาก มันมีทั้งแบบ Battle Pass อันนี้คือหาง่ายนะ แต่ความเล่นอาจจะระดับปานกลางนะครับ เข้าใจป่ะคือมันไม่ได้ง่ายซะแบบว่า โอ้โห ใช้แบบทุกอย่างที่มันเอื้ออำนวยมา อันนี้ง่าย อันนี้จะง่ายเลยครับ โอ้โห damage แบบเวอร์วังอลังการ นี่ยังไม่รวมเรื่องของ trade เลยนะที่ทุกคนเคยพูดว่าแบบว่า เฮ้ย เกมมันต้องพึ่ง trade เฮ้ย คุณไม่ต้องมี trade อ่ะ คุณยังเล่นง่ายเลยอ่ะ อันนี้ Battle Pass อ่ะไม่ต้องมี trade ก็ปานกลางครับเล่นได้ แล้วสุดท้ายคือโอเนี่ย มันจะอยู่ในเกณฑ์ที่แบบคนชอบตัวเก่า คนชอบวินเทจ ชอบตัวละคร patch แบบอ่า patch Black Clover อะไรเงี้ย ผมเอาไปเล่นผ่านนะ เออ ซึ่งมันอยู่ในเกณฑ์อะไร ยากครับ มันผ่านยาก damage มันแบบปริมปริมกับเลือดมอนเลยอะ่ะ แต่มันผ่านได้ ถูกไหมฮะ โอเค อันนี้คืออีเวนต์ฮาโลวีนนะ เดี๋ยวผมเอาอีเวนต์ต่อไปให้ดู อันนี้ของ เอ เอ นะ ผมยกตัวอย่างให้ฟังเลย เอ เอ นะครับ raid raid ล่าสุดเลยก็ได้ raid ล่าสุดเลย คือ raid อะไร Dragon Ball ครับ ใครมาทันเนี่ย อันนี้คือผมว่าคนที่เล่น Dragon Ball Z ของภาคจอมันบูครับ คือเขามีตัวเลือกให้หมดเลยครับว่าด่านไหนสามารถเล่นอะไรได้บ้าง drop อะไรได้บ้างอะไรเงี้ยเขาไม่ fix เลยครับว่าเอ้ยอันเนี้ยแม่งไม่ drop นะ อันนั้น drop ทุกด่านแต่เปอร์เซ็นต์ต่ำนะครับ คือไม่ว่าจะเป็น act หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ คือเขาจะเออเดี๋ยวผมเขียนดีๆแล้วกันนะ อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ย คือมันจะล็อกไว้เลยว่าหนึ่งถึงสามเนี่ย คุณสามารถเล่นตัวละครที่เขาไม่ได้ fix ไว้ได้ แต่สี่ห้าเนี่ยมันจะยากมากนะ มันจะยากมากนะ ต้องใช้ตัวละครที่เก่งระดับหนึ่งนะครับ แต่ในขณะที่ผมพูดมากลับมาตอนเรื่องแรก เรื่องของ pool อ่ะ อันนี้ครับหนึ่งสองสามเนี่ย พวกอ่า meta ใหม่เล่นได้หมดเลย meta เล่นได้ อะไรเล่นได้อีก patch เก่า patch ก่อน meta ครับ อ่ะอย่างเช่น อ่ะมันจะ meta สมมุติ meta มันเป็น patch สองสมมุตินะ patch สองย้อนกลับไป patch หนึ่งเล่นได้ครับหนึ่งสองสามนี่เล่นได้ แต่ของ เอ เอ เนี่ยสี่ห้าเนี่ยเอาหนึ่งมาเล่นเนี่ย อาจจะไม่ผ่าน เนี่ย อันเนี้ยหนึ่งไม่ผ่าน เอา meta มาเล่นผ่าน หรือตัวละครที่เกี่ยวข้องเล่นผ่าน นะครับ เนี่ยคือมันมีตัวเลือกง่ายปานกลางยากให้เล่น แล้วตัวละครที่อยู่ใน meta สองกับหนึ่งเนี่ยครับเนี่ยตัวละครเนี้ยผมเขียนอย่างนี้กัน มันมากกว่าสิบตัวนะผมว่าคือมันประมาณสิบห้าตัวเลยเธอด้วยซ้ำอ่ะที่สามารถนำลงมาเลือกใช้ในหนึ่ง สอง สามนี้ได้และ สี่ ห้าเนี่ยสามารถนำมาเลือกใช้ได้ประมาณแบบ แปดถึงเก้า ตัว เนี่ย สามารถนำไปลงใช้ได้ แปดถึงเก้า ตัวซึ่ง แปดถึงเก้า ตัวก็อย่างที่บอกก็คือไล่เรียงไปจาก อ่าหน้าเมื่อกี้นะครับก็คือ อ่าง่ายปานกลางยากหาได้ยังไงหาง่ายไหมหรือหายากหายากอาจจะเก่งแต่หาหมายถึงว่ามันหายากแต่พอเอามาใช้มันอาจจะแบบเราอาจจะเล่นง่ายขึ้นแต่ถ้าตัวละคร drop จาก Battle Pass อ่ะหาหาง่าย Evo ไม่ไม่ไม่ยากมากแต่ตอนมาเล่นอาจจะต้องแบบใช้ฝีมืออาจจะต้องใช้การวางแผนเพิ่มเติมนะครับเนี่ยอันนี้คือประเด็นเลยซึ่งผมยังไม่ได้จะไปอวยอะไรเพิ่มเติมอีกนะกับระบบ matchmaking ที่ทำให้แบบผู้เล่นสามารถช่วยกันได้อันนี้ผมไม่พูดแล้วกันเพราะว่า map สอง map ที่ผมพูดมายังมันยังไม่มีนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมเลยบอกว่ามันต่างกันอันนี้จะสรุปและสุดท้ายแล้วครับ อ่ะ เอ ซี ดี นะครับ เอ แอล เอส และอันสุดท้ายนะครับ เอ เอ อ่ะผมเขียนเลยอันนี้คือผมจะเป็นสีแดงนะพูตัวละคร เอ ซี ดี เวลามี patch ใหม่เข้ามาคอนเทนต์ใหม่เข้ามา fix ตัวละคร ที่จะดึงมาจากทั้งเกมเนี่ย ให้สามารถนำมาเล่นได้เนี่ยมีอยู่แค่ สี่ถึงห้า ตัว ซึ่งระดับที่มันต้องเจอครับ คือ ยาก แล้วก็ ยากมาก นะครับ ยากและยากมาก อ่ะ เอ แอล เอส นะครับ Anime Last Stand กับ patch ใหม่โลกสอง ระบบดันธาตุ รวมกับ buff ด้วย ที่สามารถนำมาใช้ได้นะครับอันนี้คือผมจะเขียนแล้วนะ Anime Last Stand นะครับ คอนเทนต์มันเยอะมากผมขอยกตัวอย่างเช่นคอนเทนต์ story ใหม่ละกันระดับไอ้ Purgatory ระดับยากสุดอะ Act หกอะ ตัวละครที่สามารถนำมาใช้ได้ fix ไปเป็นด่านๆเลยเพราะเป็นเรื่องของธาตุเนาะ เออไม่เกินสามตัวนะผมว่า อันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันถ้าข้อมูลผมผิดผมขอโทษด้วยแต่ว่าผมไม่ผมว่าไม่เกินสามตัว คือมันจะต้องเป็นตัวที่หายากมาก นะครับ คือไม่เกินสามตัวแถมสามตัวเนี้ย ต้องมีบัฟลุง ถ้าจะผ่านอันนี้คือผมเขียนกรณีเพิ่มเติมนะอ่ะผมขีดสีเหลืองเนี่ยปุ๊บ ถ้าอยากเล่นมากกว่าสามตัวนี้ จะต้อง มี buff กริชเท่านั้นซึ่งเป็น buff ที่อารมณ์แบบโหดที่สุดในเกม นะครับมันถึงจะผ่านได้ ส่วน buff ที่ buff อื่นทุกคนจะรู้กันว่ามันไม่มีประโยชน์ buff ที่ต่ำกว่าลุงลงไปหรือ Overlord นะครับ นะกระโปรงกระเป๋าอะไรเงี้ยยังไม่สามารถใช้งานได้เลยซึ่งเกณฑ์ระดับความยากเนี่ยมันจะอยู่ที่เท่าไหร่ของ Anime Last Stand ยากมาก นะครับยาก แล้วก็ lucky ด้วยคือพึ่งดวงด้วยครับ แล้ว choice ของง่ายและปานกลางอ่ะมันไม่มี นะ ส่วน เอ เอ เนี่ยอันสุดท้ายแล้วครับ ที่ผมพูดมาไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์อะไรก็ตามแต่ เวลาเขาจะปล่อย patch ออกมามันจะมา สี่ถึงห้า ตัวซึ่งตัวละครพวกนั้นอ่ะแม่งจะเป็น meta หมดเลยนะครับ นะเวลาเขาปล่อย patch อะไรออกมา เอ เอ เนี่ยหนึ่งคอนเทนต์เนี่ยสามารถลงได้มากกว่าสิบห้าตัวครับ สิบห้าตัวที่สามารถหามาลงได้ในเกมสิบห้าตัว นะแล้วถามว่าอ่ะถ้าไปเทียบกับ Last Stand buff ลุงไม่ต้อง buff ยากที่สุด unique ต้องใช้ไหม unique unique เนี่ยที่เขาบอกโอ้ย map โหดที่สุดเลยเนี่ย ไม่ต้องใช้นะครับ ไม่ต้องใช้ แค่ buff แบบกล้ามหนึ่ง speed หนึ่งหรือ God Speed สามารถใช้ได้หมดเลยนะครับ แล้วถามว่า เอ เอ เนี่ยเวลาให้มีเลือก choice เนี่ย choice มันคืออะไรบ้างโอ้โหเยอะมาก choice มันแบบระดับความเล่นคือ มีถึงง่าย นะครับ ปานกลางนะครับก็มีปานกลางก็มีอยากเล่นแบบ อ่าง่ายง่ายนี่คือแบบวางตัวเดียวจบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับวางตัวเดียวจบไม่ต้องทำอะไรเลย ปานกลางนี่คือแบบโหตัวละครมันอาจจะแบบต้องวางตังนิดนึงต้องอ่าแบบ ไปวางหลังๆหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมี choice ให้เลือกแล้วก็ยากมากยากมากนี่คือโอ้โหไปวางเกือบชิดป้อมอ่ะแล้วแบบว่าต้องปั๊มตังนานมากจบดันช้ากว่าคนอื่นเนี้ยอ่าจบช้าอะไรเงี้ย เห็นไหม มันมี choice ให้เลือกครับ เนี่ยครับคือสิ่งที่ผมจะมาพูดอย่างนี้คือข้อเสียของเกมหลังๆอะครับ choice ในการเล่นตัวเลือกมันน้อย สุดท้ายแล้วเนี่ยสรุปแล้วคือ ตัวอวยใช้ไม่ได้ครับ อวย ไม่ได้ อวยไม่สามารถเล่นได้ครับณเกมปัจจุบันนะผมไม่พูดถึง เอ เอ และ เอ เอ มันจบไปแล้วครับตัวอวยใช้ไม่ได้ fix แค่ว่า เอ่อ patch เก่า ใช้ได้แบบน้อยครับ ใช้ได้แค่นี้ ใช้ได้น้อย น้อย อ่ะ ผมเขียนยาก น้อยครับ น้อย ส่วนสิ่งที่เล่นได้นะครับ สิ่งที่เล่นได้เป็นสีเขียวครับ meta ซึ่งอันเนี้ย meta เนี่ยทุกเกมมันต้องเล่นได้อยู่แล้วถูกไหม แต่เกมที่ผมพูดมาเนี่ย มันแบบเท่านี้ครับ meta ไม่ก็เอ่อไม่รู้จะพูดแหละ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว มันแค่ meta ครับ มันแค่ meta มันไม่สามารถแบบดึง เอ่อ มันไม่สามารถดึงแบบตัวละครจากทั้งเกมในบ่อน้ำมาเพิ่มได้ครับ ซึ่ง meta ในนี้มีกี่ตัว แต่ละเกมก็ต้องไปคิดพิจารณาดู แต่ผมบอกเลยนะไม่ไม่เกินแบบ หกเจ็ด ตัว อ่ะ อันนี้พูดผมแบบอวยสุดๆแล้ว ไม่เกิน หกเจ็ด ตัว ซึ่ง หกเจ็ด ตัวเนี้ยแม่งบางเกมแม่งหายากหมดเลย อย่างเช่น Anime Last Stand เนี่ยหายากหมดเลย drop ยากหมดเลย ดวงหมดเลยนะครับ buff มุบดับก็ดวงนะครับ ส่วนในเรื่องของ Anime Crossover เนี่ย โอ้โห น้อยกว่าอีก ยากกว่าอีก แล้วก็เพิ่ง buff เหมือนกัน แม่งเหมือนกันเลย สองเกมเนี้ย ไม่สามารถดึงตัวละครจากบ่อน้ำมาใช้ได้อย่างคุ้มค่าเลยครับ นะ โอเคครับ ประมาณนี้ละกันสำหรับ ZNOOZE หนึ่งศูนย์หนึ่ง เนาะ อันนี้คือเป็นความคิดส่วนตัวของผม ซึ่งผมอ่ะมานำมาพูดคุยกับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคิดเห็นอะไรยังไง หรือชอบคลิปแบบนี้สามารถคอมเมนต์มาคุยกันข้างล่างได้นะครับ วันนี้ผมก็เอาจากประสบการณ์ผมมานั่งคุยกันนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปอย่างนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ คลิปแบบนี้ลายมือผมอาจจะช่วยนิดนึงเพราะมันเขียนในคอมนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย